ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการ To be Number One จังหวัดอ่างทอง และทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมจังหวัดอ่างทอง
ทุนปัทมโรจน์วิทยาคม
ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ
ที่
To be Number One
พระบาท ปัทมโรจน์วิทยาคมก่อตั้งปัจจุบันมี
โดยชมรม To be Number One ของโรงเรียนแห่งนี้จัดตั้งขึ้นเป็นระยะเวลา
นักเรียนจำนวนหลายพันคน รู้แก้ไขปัญหายาเสพติด
สิบสี่ปี
และด้วย
ได้สร้างกระแสและค่านิยมในกลุ่มเยาวชนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิก กิจกรรมเด่นของชมรมได้แก่กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด นอกจากนี้ยังพัฒนาศักยภาพของสมาชิก และอาสาสมัครแกนนำสมาชิก ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยการเข้าร่วมประกวดผลงานชมรม To be Number One อย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลาย เรียนรู้ประสบการณ์ กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก
เพราะชิ้นงานนี้ก็
ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนแห่งนี้ มีอาสาสมัครแกนนำประจำศูนย์ หมุนเวียนให้บริการจำนวน ยี่สิบแปด คน มีสมาชิกเข้ารับบริการประมาณ สามร้อย คนต่อสัปดาห์ กิจกรรมสร้างสุขที่จัดขึ้นได้แก่ร้องเพลง เต้น งานออกแบบสร้างสรรค์บนเซรามิก สร้างกระบวนการคิดงานศิลปะต่างๆ งานประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติ ในการให้คำปรึกษาในภาคเรียนที่ผ่านมา มีผู้ขอรับคำปรึกษาจากเพื่อนอาสาสมัครจำนวน สามสิบ คน ปัญหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการเงิน การเรียน เพื่อน สุขภาพ และความรัก
Uh, is the president of To Be Number
สำหรับจังหวัดอ่างทอง ดำเนินงานโครงการ To be Number One มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ ภายใต้คณะกรรมการระดับจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน มีองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมสนับสนุน และได้ขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้นทุกปี ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นประเภทจังหวัด To be Number One ระดับภาคกลางและตะวันออก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้สมาชิก To be Number One จังหวัดอ่างทอง ได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศรุ่นที่ สี่ จำนวน สอง คน ในโอกาสนี้ พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดอ่างทอง จำนวน สามสิบ คน ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกยาเสพติด เฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำ พร้อมกับตัวแทนผู้ปกครองและครอบครัว จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนโครงการ และพระราชทานเงินแก่เลขานุการโครงการ เพื่อสมทบทุนมูลนิธิ To be Number One จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ตเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ To be Number One ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามพระปณิธานเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ปัจจุบันจังหวัดอ่างทองมีสมาชิกชมรม To be Number One ในสถานศึกษาสถานประกอบการ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ในเรือนจำและในสำนักงานคุมประพฤติจำนวน หกหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง